สวัสดียามเช้าครับ เสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกแปด ครับผม ตื่นมายามเช้าครับ อยู่บนรถไฟครับผม กำลังจะเดินทางกลับครับ จอดแวะส่งผู้โดยสารที่นครลำปางครับ นี่บรรยากาศครับ โอ้ ก็มาใช้บริการรถไฟไทยนะครับผม บริการดีครับผม ห้องน้ำก็สะอาดใช้งานได้ครับ นครลำปางครับ จะมีข่าวสารนะครับที่ต้องจับตากันก็คือในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ ปรากฏว่าผมติดตามข่าวสารมาท่านผู้ชม มีการเลื่อนออกไปนะครับของการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกแปด ซึ่งจากเดิมคาดว่าจะเริ่มในช่วงปลายเดือนมีนาคม หกแปด นี้ ปรากฏว่ามีการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดครับสำหรับการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกแปด เลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดครับ ในส่วนนี้ที่เราต้องเตรียมความพร้อมกันไว้ก็คือในเรื่องของการเตรียมแอปทางรัฐนะครับ เพราะว่าแอปทางรัฐนั้นมีความสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ การรับเงินนะครับ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เฟส สาม นะครับ ก็จะมีการใช้งานเงินดิจิทัลผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งส่วนนี้เราควรเตรียมพร้อมไว้นะครับสำหรับแอปทางรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่ามีความสำคัญนะครับ ใครที่โหลดแอปทางรัฐมาแล้ว แนะนำให้โหลดผ่าน Play Store นะครับที่มือถือ Android แล้วก็ App Store ที่มือถือ iPhone นะครับ โหลดผ่าน App Store แล้วก็ Play Store เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้โหลดผ่านลิงก์จากการส่งมาของบุคคลอื่นนะครับ ให้โหลดผ่าน Play Store หรือว่า App Store เท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม และในการเข้าสู่ระบบนะ ถ้าหากใครมีปัญหาในการใช้แอปทางรัฐ ข้อมูลไม่ปรากฏชื่อด้านขวาบนนะครับ ก็แนะนำให้ใช้แอปไทยดี แอปไทยดี ในการเข้าสู่ระบบก็จะปลอดภัย แล้วก็ มีความใช้งานได้ง่ายมากขึ้น เข้าสู่ระบบได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็ให้เตรียมความพร้อมกันประมาณนี้กันก่อนนะครับ เพื่อที่จะรองรับในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ในการใช้งาน รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เฟส สาม กันต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้รับชมกันอีกทีหนึ่ง ให้มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เตรียมไว้ประมาณนี้กันก่อน โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วย วันนี้ก็เดินทางกลับนะครับจากกรุงเทพมาถึงลำพูนช่วงเช้านะครับของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกแปด กันแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม ทักทายกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวลาไปกับภาพบรรยากาศของรถไฟ ของอ่าขบวนที่ สิบสาม จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ปลายทางเชียงใหม่ แต่ผมลงที่จังหวัดลำพูนนะครับผมสถานีลำพูนครับ ขอบคุณมากครับ ที่ตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีบริการอ่างล้างหน้าเรียบร้อยกระจกนะครับเรียบร้อยเลยเพราะว่าเป็นตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับ ตู้นอนมีห้องนอนสองชั้นนะครับผมสำหรับตู้นอนชั้นหนึ่งรถไฟไทยนะครับ นี่ด้านหลังขบวนนะครับผม <laughs> จากนครลำปางไปลำพูนครับ ห้องน้ำสะดวกสบายอยู่นะครับ อันนี้เป็นทางเดินนะครับผมก็แคบๆหน่อยแต่ก็ใช้ได้ ทางเดินจะใช้เดินระหว่างห้องเท่านั้นนะครับ ก็พอมาเข้าห้องแล้วก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็สะดวกสบายแต่ราคานี่ก็จะค่อนข้างจะแพงหน่อยประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย นะครับ ก็ถ้าเทียบกับเครื่องบินแล้วก็ใกล้เคียงกันนะในช่วงโปรโมชั่นของเครื่องบินก็แล้วแต่สะดวกในการเดินทางนะครับ โอเค ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ